เที่ยวไทยรับพลังบวกกับดรคฑาชินบัญชร วันนี้ดรคฑาจะพาเราไปท่องเที่ยวที่ไหนแล้วเสริมพลังบวกให้กับเราแบบเต็มๆติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ ในช่วงเที่ยวไทยรับพลังบวกกับดรคฑาชินบัญชร
นครพนม เมืองแห่งความสุข สืบสานตำนานศรีโคตรบูรณ์ ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด สวยที่สุด งดงามที่สุด เที่ยวรับพลังบวกสองฝั่งโขงที่สุดแห่งแดนอีสาน พระธาตุพนมล้ำค่าพญาศรีสัตตนาคาคุ้มภัย แดนดินถิ่นใดศรัทธาล้นหลาม ทุกแคว้นแดนอีสาน ทั่วทั้งเขตคาม วัดวาอาราม ศักดิ์สิทธิ์รวมใจ คักหลาย ไทยกวน เที่ยวได้บุญ เที่ยวได้กิน เที่ยวได้ฟิน เที่ยวรับพลังบวก รับพลังจากธาตุน้ำที่จังหวัดนครพนม